อ๋อ
คือตอนนี้กระแสข่าวกัมพูชาเนี่ยมันหลายทิศหลายทางมี
ครับ
อืม
ตั้งแต่บอกฮุนเซนแย่แล้วเส้นเลือดในสมองแตกจะโดน
ครับ ครับ
พาตัวกลับไปปักกิ่งเหมือนมาดูโรนู่นเลย
อ่า ครับ
แล้วก็หลิวจงอี้มาคราวนี้นี่สั่งการว่าต้องทลายสแกมเมอร์เอาคนจีนกลับก่อนตรุษจีน
อ่านะแล้ว
แล้วก็บอกโอ้ตอนนี้จีนนี่คนจีนนี่หลั่งไหลหนีกลับมากันเยอะแยะมากมาย
ครับ
ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่า ฮุนเซนให้เตียบันใช่ไหมติดต่อ
อืมเอาจะสี่คำถามพอนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะตอบ
อืม ที่แบบ
ครับ
จะเปิดชายแดนเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ตกลงมันยังไงฮะแนวโน้มมันยังไงกันแน่เนี่ย
คือสถานการณ์ในกัมพูชาต้องยอมรับว่าก็ค่อนข้างแย่ของเขานะครับคือตอนนี้ต้องบทบาทให้สองพ่อลูกตระกูลเตียนะครับเตียบังกับเตียเซฮาออกมาเล่นในพื้นที่เพราะเป็นภาพที่ดูแล้วส่งประนีประนอมที่สุดเท่าที่มีอยู่ นะครับภาพความ
ครับ
อืม
เคลื่อนไหว นะครับว่าเพราะว่าก็มีบทบาทที่ ให้สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเตียบันกับเตียเซฮาเขาคุมกองทัพเขาคุมความมั่นคง
อืม
พอตอนนี้ขวัญกำลังใจทหารเขมรเนี่ยต้องยอมรับแย่มาก
อืม
นะครับเพราะว่า
อืม
อืม
คือ
ครับ
เป็นกลยุทธ์ที่แปลกๆนะตั้งแต่ว่า18ตัวเฉลยศึกที่เราปล่อยกลับไปเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรจะเล่นนะนอกจากการเชิดชูอะไรต่างๆตอนนั้นแหละครับมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่ว่ามันเปรียบเทียบถึงการดูดำดูดีสวัสดิการนะคนเป็นเฉลยได้รับการตอบแทนดูแลเป็นวีรบุรุษเราไม่ไปพูดหรอกครับว่า
อืม อืม
เขาถูกเบี้ยวเขาอะไรนะว่าของตอบแทนอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของข่าวแต่จริงๆแล้วคนที่มันรบอยู่อ่ะคนที่อยู่ชายแดนเนี่ยไม่ได้รับอะไรเลย นะครับปลากระป๋อง
อืม
อืมอืม
ข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นตามข่าวแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันทำให้เขาหมดขวัญและหมดกำลังใจ นะครับนั้น
อืม
หลายๆเรื่องที่บางทีเหมือนการทำปืนลั่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยเจตนาไม่เจตนาก็คือทำให้เห็นว่าทหารชายแดนไม่พอใจ และพร้อมนำไปสู่การสร้างยุยว่าตรงเนี้ยส่วนกลางของเขมรไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเผื่อมันมีการปะทะรอบสองรอบสามโดยบังเอิญโดยอุบัติเหตุอะไรแล้วแต่เนี่ยมันชี้เห็นว่าทหารชายแดนไม่พอใจมากๆนะครับตรงนั้นมันก็คือเคลียร์กันไปจบแล้วแต่เราก็
อืม อืม ครับ
สอบเส้นเรื่องว่าเอ๊ะพร้อมจะเอาอีกเหรอนั่นนะครับประเด็นหนึ่งประการที่สอง จีนเป็นตัวบีบสำคัญนะครับตั้งแต่ การที่จมปลักโอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะไอ้ปลักสุคน นะครับ
หลักสุคน
ไป
รัฐมนตรีต่างประเทศใช่ไหมอืมอืม
ปลัก ใช่ใช่ใช่ไปพบรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนแล้วก็ท่านศรีศักดิ์นะฮะที
อ๋อ่ไปพบท่านหวังอี้เนาะนะอ่าอ่า
ใช่เช่นแบบที่ยูนานนะฮะถ้าช่วงนั้นนะครับอันนั้นมันเป็นข้อความบังคับว่าต้องทำอะไรสักอย่างนะแล้วก็จริงๆหลังจากนั้นไม่กี่
ครับ
อืม
สัปดาห์คุณก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าส่งเฉินจื้อส่งอะไรกลับแล้วก็ค่อยๆทยอยนะทลายการปฏิบัติการฐานสแกมเมอร์หรือคนจีนหรือเรื่องต่างนะฮะ
อืม ครับ
ประเด็นตรงเนี้ยผมคิดว่าเขาโดนเล่นเกมบีบนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยดังนั้นเขาก็ต้องเก็บตัว ฮุนเซนฮุนมาเนตต้องเก็บตัวเพราะ สิ่งสำคัญตอนนี้คือกระแสคือเขาไปไหน เอาจริงๆนะฮะไปไหนมาไหนเนี่ยแม้ว่าจะควบคุมข่าวสารแต่ก็ไม่สามารถคือรับปฏิเสธข้อความการรับรู้ว่า
อืม
คนยังติดตามผู้สูญหายทหารผู้สูญหายว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรตามหาศพหรืออะไรยังไงเนี่ย
อืม
ไม่มี
อืมอืม
นะครับ เขาไม่อยากให้มีภาพอะไรแบบนั้นแต่นั้นเกมเนี่ยก็เลยว่าเขาเอาเกมทั้งหมดที่เคยเห็นอยู่ไปขึ้นบนอะไรโซเชียลหมดแล้ว
ครับ
นะครับเล่นการ battle ว่าไทยอย่างนั้นไทยอย่างนี้ใช่ไหมฮะไปฟ้อง
อืม
อืมอืม
เล่นฟ้องนะฮะเล่นเกมตามที่ตัวเองเคยได้เปรียบไทยมาก่อนหน้านี้นะครับไปปั่นไปยุคือจะกลับไปตรงที่สารตั้งต้นว่าการกุมสภาพบังเหียนของข่าวสารเนี่ยให้ผู้คนเชื่อ
อืม
นะครับแต่ว่ามันไม่แข็งแรงเท่าเดิมอ่ะแต่ก็คือพื้นที่เท่าที่เหลืออยู่เท่าที่จะเล่นได้นะครับณขณะนี้
อืม อืม
ประการต่อมานะฮะผมบอกเลยว่าการเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะคนก็ไปหวาดหวั่นว่าเอ๊ะจะมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ใช่ไหมไม่เกี่ยวครับเขาก็รอผลการเลือกตั้งจากฝั่งเรานะฮะมันก็เป็นไพ่แบบที่เหลือไม่เยอะแล้วเพราะการปิดด่านการอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลอย่างมากนะครับทำให้กัมพูชาเดือดร้อนนะฮะในเรื่องของ
อืมอืม อืม อืม
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการค้าตามชายแดนเนี่ยไม่กลับภาวะปกติเนี่ย แล้วว่าถ้าสมมุติอย่างนี้นะฮะตัว อะไรนะรัฐมนตรีอาวุโสใช่ไหมเขาบอกว่าให้เลือก ใครก็ได้ไม่ต้องเลือกอนุทินอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับภูมิใจไทยเนี่ยมันก็กลายว่าเฮ้ยคุณมาแทรกแซงกิจการแต่ขณะเดียวกันเอ๊ะเป็นการปั่นหรืออะไรหรือเปล่าหรือเป็นการพูดชั้นเดียวเชิงเดียวหรือพูดอย่างตรงไปตรงมา
อืม
ก็สุดแล้วแต่ว่าอันนี้คือเรื่องวุฒิภาวะของการตัดสินใจผู้คนในประเทศบ้านเรานะครับซึ่งเอาละคนก็จะไปมันก็มีผลต่อเขย่าของจิตวิทยาทางการเมืองดังนั้นผลวันที่8เนี่ยเขาก็ต้องรอนะครับถ้ามันเป็นทิศทางที่เขาพอจะ
อืม
อะไรลอมชอมกันได้นะครับสามารถมาพูดคุยกันได้ในอนาคตอย่างเงี้ยมันก็เป็นความคาดหวังอีกแบบหนึ่งของเขานะครับซึ่งบอกว่าเกมเนี้ยมันไม่ง่ายสำหรับกัมพูชาคือเกมแทบจะตีบตันไปทุกทีละนะครับดังนั้นไอ้เรื่องของกัมพูชาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาพยายามจะหนึ่งเล่นเกมรักษาพื้นที่บนโลกโซเชียล
อืม
ในการเขย่าแล้วก็บอกว่าเราจะเอาดินแดนคือเราไม่ได้สูญเสียดินแดนนู่นนั่นนี่นะฮะนี่คือจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็พยายามจะเล่นเกมการเมืองระดับโลกนะฮะว่าวันนี้ทรัมป์ชวนไป
อืม
ครับ
เป็นกรรมการอะไรบอร์ดสันติภาพไปอย่างนั้นอย่างเงี้ยให้มันดูเด่นดูดี
อ่าอ่า พยายามจะอยู่ในจอเรดาร์อยู่อืม
ใช่ใช่ใช่แต่มันก็ไม่ได้โดดเด่นมันไม่ได้ว้าวเขาก็รู้แล้วว่าไอ้เขาจะใช้เล่นเกมแบบ
ครับ
balance ดุลอำนาจแบบ ที่เขาไปอยากจะ
อืมอืม
เหยียบเรือสองแคมเนี่ยแต่เป็นโดนเกมที่ถูกบังคับทั้งหมดเลยนะตัวเองไม่ได้ต่อรองอะไรโอเคอาจจะได้เงินมาบ้างเล็กๆน้อยๆเงินความช่วยเหลือแล้วมาคุยขโมงโฉงเฉงซึ่งเราก็รู้แล้วเงินที่รับมามันไม่ได้เป็นบำรุงหรือแก้ปัญหาอะไรนะครับ
อืม
อื
อืมแต่อาจารย์มองว่าประการแรกก่อนถึง8
ม
กุมภาเนี่ยคงไม่กล้าซ่าอะไรหรอกเนาะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีฮะนะฮะเขาก็ ผมคิดว่าถ้ามันเกิดอะไรที่ไม่พึงประสงค์เนี่ย ความเสียหายของเขาเองในระดับลึกมันจะเกิดขึ้นทันที
มันลบมากกว่าเสีย
นะครับ
อืม
มากกว่าบวกอืม
แต่อาจารย์มีข้อสังเกตอันหนึ่งน่าสนใจระหว่างหน่วยเหนือกับแนวหน้าเนี่ยมัน
แล้ว
control กันไม่อยู่ละ
เป็นอย่างนี้มานานแล้วครับเป็นอย่างนี้นานแล้วครับนะฮะและคดีมันชัดเจนแล้วก็
ณขณะนี้ ครับ อ๋อ
สิ่งสำคัญเนี่ย คือผมคิดว่าเขาติดตามข่าวสารบ้านเรานะครับคนเขมรที่อยู่ประเทศอื่นๆเขาก็ส่งลิงก์ส่งอะไรไปให้กับ ลูกหลานคนที่อยู่ในเขมร นะครับว่าการ พระราชทาน เพลิงศพหรือช่วยชูวีรกรรมวีรชนทหารอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม อืมจารึกชื่อที่อนุสรณ์สถานอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับ
มันประมวลมัน
วิธีปฏิบัตินี่มันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวนะ
กระแทก
อืม
อืม
ใช่ใช่ครับมันกระแทกความรู้สึกเขารู้สึกว่าเฮ้ยนะฮะว่าเราไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติแบบแบ่งชั้นยศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปฏิบัติ คือรวมกันหมดทุกที่ทุกจุดอะไรต่างๆเนี่ยเราดำเนินการอย่างสืบเนื่องนะแล้วเขาเห็นตรงนี้มันก็ทำให้ว่าเรื่องทางจิตวิทยา มันก็ส่งขวัญกระทบขวัญกำลังใจเลยว่าฐานชายแดน เนี่ยเขาก็ดูลิงก์ข้อมูลดูภาษาไทยออกฟังภาษาไทยได้นะครับ
อืม
เขาก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ถ้าพูดก็ถูกจับไปขังจับไปดำเนินคดี ทำอะไรนิดหน่อยก็ไปขังไม่ขังหมดเนี่ยผมคิดว่าแล้วโอเคคุณด้านฝั่งกัมพูชาบอกนั่นก็คือพวกทหารเขมรแดงคนละกลุ่มคนละทางความคิดของเขาเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกทหารชายแดนคือตัวมือรบตัวที่เชี่ยวประสบการณ์นะครับในพื้นที่ BHQ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการรบในป่าในดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นกัมพูชาก็ประเมิน
อืม อืม อืม
ภาพผิดนะการไม่ดูแลฐานชายแดนแต่เอาเถอะนะฮะเขามันก็คือเรือน้อยลงไปทุกทีละใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
ยุทธศาสตร์หนึ่งที่เราก็จะมองอย่างไม่ประมาทนะครับก็คือการ กัมพูชาก็ยังตรึงเรื่องของหมู่บ้านยุทธศาสตร์ยังให้พื้นที่ทำกินครอบครัวทหารชายแดนของเขมรเนี่ยมาอยู่เผชิญหน้าตรงนี้
อืม
นะครับเนี่ยในช่วงระหว่างตรงนี้ไทยเองก็มีการลาดตระเวนมีการอะไรตรึงพื้นที่แล้วก็ขณะเดียวกันมีการลาดถนนตัดถนนไปเพิ่มเยอะมากนะครับ อันนี้ก็คือต้องให้เครดิตที่กรมป่าไม้ได้ปรับเงื่อนไขทำอะไรต่างๆนะของกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะครับก็คือทำงานซิงค์นะฮะให้ความร่วมมือกับฝ่ายความมั่นคงดีมากนะครับเพราะว่าการทำถนนอะไรลงไปเนี่ยแน่นอนครับว่ามันก็ต่อไปเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ในอนาคตการเคลื่อนกำลังหรืออะไรต่างๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็มันทำให้มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับการ
ครับ
อืม
ทำถนนขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยเขาก็วางระเบิดไม่ได้อะไรได้ทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นรถถังไปเนี่ยในช่วงนี้คือช่วงที่เราซ่อมสร้างซ่อมแซมในส่วนที่เราจะต้องไปเพิ่มนะครับการบึงตรึงกำลังซึ่งอย่างน้อยเนี่ยกองกำลังตรงนี้เราคงกำลังไว้อย่างเงี้ยอย่างน้อย1 ปี นะครับนั่นเราเคยอยู่ในจุดที่ไม่เคยประมาทนะครับแล้วขณะเดียวกันขอจะเรียน
อืม อืม อืม
คุณรัชพลบุญวัฒน์พงษ์นะอีกประเด็นหนึ่งว่าเดี๋ยวกองทัพภาคที่2เขาจะทำการพัฒนา ไอ้พิพิธภัณฑ์ยุทธบดินทร์ นะครับพิพิธภัณฑ์ทหารอนุสรณ์ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆสร้างแน่มีการดำเนินการแน่นะครับอันนี้เป็นดำริ
ครับบริเวณ
อืม
ของกองทัพภาคที่
ไหนอาจารย์
อย่างนี้ฮะว่ากำลังคิดกันอยู่ว่าหนึ่งในเบื้องต้นเนี่ยจะทำตรงพื้นที่ อนุสรณ์หรือพิพิธภัณฑ์พลเอกเปรมที่กองทัพภาคที่2เพราะสะดวกการเดินทางแล้วก็
อ๋อ
นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นจุดในที่เป็นจุดพื้นที่
ครับ
ในเนินที่เกิดการปะทะจริงๆอันนั้นก็ต้องใช้เวลาพัฒนา นะพื้นที่ให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยทำควบคู่กันครับนะฮะทำควบคู่กันแต่ว่า
อืม ครับ
ตรงถังกองทัพภาคที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก อะไรอุปกรณ์นะครับสิ่งของต่างๆที่จำเป็นจะต้องรวบรวมให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยเป็นการจัดการแสดงเป็นนิทรรศการอะไรเงี้ยนะมีตู้โชว์มีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ส่วนสถานที่ที่จะมีรูปปั้นหรือจะเป็นอะไรต่างๆนะครับสิ่งปลูกสร้างที่จะเกิดขึ้นตามจุดสำคัญที่เป็นการปะทะที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะเช่นปราสาทตาควายใช่ไหมครับ
อืม อืม อืมอืม เนินนั้นเนินนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
เนินสามห้า อะไรเงี้ยอันเนี้ยทำพื้นที่ปลอดภัยเพราะตอนนี้ถนนก็ลาดยางลาดทำอะไรขึ้นไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะบอกให้เห็นว่าคือการปะทะเสร็จศึกครั้งเนี้ยทำให้ผู้คนเราเกิดความฮึกเหิมเกิดความภาคภูมิใจและขณะเดียวกันก็จะเป็นการคืนฟื้นเศรษฐกิจชุมชนในวิถีอีกแบบหนึ่งของเรานะครับเพิ่มแหล่งท่องเที่ยว
อืม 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 อืม
นะครับไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามันคือจะเป็นความรู้สึกแบบกันยาวๆในความรู้สึกว่า
อืม
คนชายแดนที่บอกว่าเขาได้รับผลกระทบเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยตอบโจทย์เขาอีกทางหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืมเอออาจารย์แล้วจริงไหมที่ข่าวว่าเตียบันต่อสายมาขอเปิดด่านเนี่ย
อืม <laughs>
มีตลอดนะครับแต่เราไม่ได้คุยด้วยนะครับก็คือรู้ก็ไม
อืม่
อยู่ในวิสัยที่จะคุณไม่มีสิทธิ์อะไรมาต่อรองนะครับคือมีตลอดเวลา
อืม
อืม
เตียบันเนี่ยเขาเป็น channel เดียวที่กัมพูชาพยายามจะฝากความหวังให้มาพูดกับฝ่ายไทย ยังเชื่อว่าสายเลือดที่เป็นคนไทยมาก่อนเคยเรียนหนังสืออยู่ที่
อืม
อืม
ถ้าจะไม่ผิดนะโป่งน้ำร้อนใช่ไหมฮะประมาณตอนวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ที่จันทบุรีเนาะแกพูดไทยได้ด้วยนะชัดด้วยนะ
นะครับ จันทบุรี แกพูดไทย
อืม
นะฮะเข้าใจแล้วลูกชายก็เข้าใจภาษาไทยนะทั้งเตียเสียหายก็รู้ภาษาไทยนะครับ
ครับ อ่าใช่ครับ
ดั
อืม
งนั้นเขาก็จะรู้อะไรแบบเนี้ยติดตามข้อมูลข่าวสารก็เป็นพื้นที่เดียวที่สามารถติดต่อกับทางการไทยได้แต่เราไม่คุยด้วยนะมันไม่ใช่เวลาแล้วก็เดียวกันเนี่ยกัมพูชาไม่ได้พิสูจน์ถึงความจริงใจเรื่องไทยเนี่ยเขาพูดมาเราจะพูดอีกเรื่องหนึ่งกลับมาเรื่องการถอนทุ่นระเบิด
อืม
นะฮะ
อืม
อืมอืมอืม
ทุ่นระเบิดเด็กเขมรก็ก้อมก้อมแก้มแก้มอย่างงุ้นอย่างเงี้ยคือถ้าคุณไม่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามีการอยากจะถอนทุ่นระเบิดมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะยังเดินหน้าที่จะเรียก
อืม
AOT มาดูมาว่าอ้างว่าไทยอย่างนั้นไทยลุกล้ำอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์มันจะเป็นการยั่วยุอีกต่างหาก นะครับ
อืมอืมอืมส่วนเรื่องทลายแหล่งสแกมเมอร์เนี่ยตกลงมันบางคนก็บอกโอ้ยมันแค่จัดฉาก แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เคลื่อนย้ายไปที่อื่นแต่มันก็เห็นภาพคนจีนกลับไปเยอะเหมือนกันหลังจากหลิวจงอี้มาลุย
อืม
มี
เนี่ยนะ
ครับมีครับแล้วเราก็เห็นว่าปฏิบัติการในประเทศไทยที่เราเริ่มทลายห้างทลายอะไรบางส่วนได้เห็นใช่ไหม
อืม
อืม
ครับว่ามันก็ย้ายหนีฐานนะข้ามกันไปข้ามมาอาจจะมาจากพม่าหรือข้ามจากกัมพูชาหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไอโอเคถ้าเข้ามาในประเทศไทยมันก็ดำเนินการง่ายถ้าเจ้าที่เราแบบ
อืม
จริงจังแล้วก็เข้มงวดนะผมคิดว่าก็จะดำเนินการตัวเลขของการดำเนินการตรงนี้ไปได้แต่ในส่วนเขมรเนี่ยผมคิดว่ามันมีผลอย่างมากนะครับเมืองอย่างหลายๆเมืองก็แทบจะกลายเป็นเมืองร้างอ่ะปอยเปตก็ไม่มีการทางกลับมาเหมือนเดิมเพราะปอยเปตคือเส้นเลือดใหญ่นะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบมากนะครับแล้วรอบนี้แล้วก็เอาตรงๆนะครับมันก็คนที่เหลือก็เรื่องคุณภาพที่คนดำรงอยู่เนี่ยมันก็เหลืออาชีพไม่กี่อาชีพแบบที่ทำได้เราก็รู้กันอยู่เหลืออะไร
อืม อืม
นะครับ
อืม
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 นะครับส่วนสถานการณ์โดยรวมตามแนวชายแดนเนี่ยนะฮะไล่ตั้งแต่อุบลต่อเนื่องมาถึงจังหวัดตราดนี่นะฮะสงบเรียบร้อยดีใช่ไหมอาจารย์
เรียบร้อยดีครับและและอันหนึ่งที่ผมจะเรียนนะว่ามันก็เป็นข่าวที่ดีแล้วว่าถ้าเป็นไปได้ในอนาคตคือ แล้วก็คือเป็นดำริแล้วก็พูดพยายามผลักดันอย่างจริงจังนะแล้วแต่ว่าถ้ามันต่อเนื่องได้ก็จะดีมากคืออะไรรู้ไหมครับคือ การพัฒนาพื้นที่ทำกินให้ทหารผ่านศึก ในพื้นที่ที่อยู่ตรงชายแดน
เออ
นะครับเขา
ครับ
อืม
มีความสามารถที่จะ
นะฮะที่ ที่จัดการพื้นที่ ที่ราชพัสดุที่ป่าไม้ที่อยู่ในการดูแลของหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้
ใช่ ใช่ครับ
ทหารผ่านศึก ทำกินเลยถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ แบ่งพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าเขามีความสามารถในการป้องกันตัวเองได้ในการแล้วก็มีอะไรแล้วก็
อืม
อืมอืมอืม
เป็นการที่การตอบแทนด้วยส่วนอนาคตเนี่ยเราอาจจะขยับขยายนะครับถ้ามันประสบความสำเร็จก็ให้พี่น้องประชาชนที่ยังเข้าไม่ถึงหรือขาดโอกาสการทำมาหากินนะครับก็อาจจะให้ตรงนี้ได้ให้พี่น้องประชาชนเข้าในอนาคตนะ
อืม อืม
คือในภาวะที่บ้านเมืองสงบสุขแล้วก็มีคือตอนนี้เราพิจารณาฐานผ่านศึกหรือผู้ที่มีศักยภาพในการดูแลคุ้มครองตัวเองได้นะครับเอาตรงๆนะก็คือเป็นหมู่บ้านพัฒนาชาติไทยอ่ะลักษณะแบบนั้นเป็น
ก็ อืม
อืม
หมู่บ้านยุทธศาสตร์
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่า
ก็เลยหมู่บ้านป้องกันตัวเองอะไรเงี้ยเหรอ
จำเป็นต้องทำนะครับ
อืม
อืม
ใช่ครับจำเป็นต้องทำเพราะว่ากัมพูชาไม่ได้เปลี่ยนฉากทัศน์หรือกระบวนทัศน์ที่มองเราเป็นศัตรูการวางคนวางครอบครัวมาเผชิญหน้าคือถ้าไม่เอาบุคคลเหล่านี้พี่น้อง ประชาชนหรือวางกำลังแบบหน่วยปกติเช่นตชด.หรือหน่วยทหารในที่ตั้งที่จะไปอยู่ในพื้นที่ชายแดนในอนาคตเนี่ย นะครับจะต้องป้องกันการลุกคืบแบบเนียนๆแบบในอดีตอย่างนี้ต้องไม่มีแล้ว นะครับอันนี้คิด
อืม
อืม
จริงจังนะครับทั้งรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยนำเรียนไปยังต่อรัฐบาลเนี่ยนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็รับทราบนะครับแต่ว่าคือได้รับทราบแล้วแต่ว่าคือถ้าจะเป็นรูปธรรมเนี่ยถ้าสมมติว่าการเลือกตั้งหรือรัฐบาลในอนาคตเนี่ยถ้ารับแนวทางนี้นะฮะร่วมกันใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดจริงๆเป็นเครดิตที่
อืม
ผมคิดว่าในหลังสมรภูมินะศึกครั้งปะทะครั้งเนี้ยก็มีการเยียวยามีการดูแลทุกภาคส่วนเพราะว่าฐานผ่านศึกเขาก็จะนั่นต่อสู้กับสิทธิตัวเองมายาวนานไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่ง
อืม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 
ที่เราพอจะ ให้อะไรเขาตอบแทนในฐานะที่เขาเคยเสียสละมาในยุทธการต่างๆได้นะครับ
ครับ อืมเอ้ยแล้วอาจารย์คิดว่าคุณเซนนี่ถึงขั้นจะแบบ รีจีมล่มสลายไหม ฟังดูอย่างล่าสุดที่บอกว่าเส้นเลือดสมองแตกเติกอะไรนี่มันมีมูลไหม
<laughs>
ผมไม่ค่อยเชื่อตรงนั้นนะครับนี่คือเอาละแล้วก็มีการต่อสู้ข่าวสารแต่ผมว่าการเก็บตัวเนี่ย
อืม
เพื่อลดเผชิญแรงกดดันมีไหมมีนะครับเครียดไหมเครียด
อืม อืม
อืม
นะครับเพราะว่าคือเขากังวลถึงความปลอดภัย นะครับว่าคนนี้ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่
อืม
เอาเรื่องสัญชาติตัวเองเป็นหลักนะครับเกิดความระแวงกันตลอดเวลา นะครับคือถ้าไปไหนแล้วเจอสายตาคนเนี่ยเขามองปุ๊บเขาเคยรู้สึกว่าไอ้นี่คิดยังไงเงี้ยเขาเกิดรู้สึกว่าถ้ามันรู้สึกไม่สบายเนี่ยไม่สบายความรู้สึกเนี่ยสบายใจเนี่ยเขาก็จะหลบเฟดไปคิดนะครับหาช่องทางว่าจะทำยังไงนะครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม
แต่ก็คงโดนจีนบีบหนักอะเนาะ
บีบจริงๆบีบจริงๆนะกดดันจริงนะครับแล้วจีนก็เอาจริงด้วย
ครับ
นะครับคงจะมีเงื่อนของเวลาในการบีบนะครับมีไทม์ไลน์ให้กัมพูชาจะต้องบีบต้องเล่นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยที่จีนต้องบีบต้องเล่นหนักเพราะว่า ลงทุนอะไรไปเยอะแล้วเห็นความเพี้ยนของทรัมป์ด้วยนะฮะอยากได้กินแล้วจู่ๆวันดีคืนดีอยากเอาฐานทัพเรือเลียมเนี่ยที่จีนลงทุนให้เยอะขนาดเนี้ยจะทำยังไงดังนั้นก็ต้องรีบเช็คบิลอะไรหลายอย่างให้เสร็จด้วย
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
นะครับ
อืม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 
อืมอืมอืม อืม
นะมันก็ต้องนะฮะเฝ้าติดตามของเราเนี่ยชัดแล้วนะกำลังจะเร่งสถาปนาถูกไหมฮะขณะที่ของเขาเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยข่าวลือนะอาจารย์เนาะอืมอืมอืมนะครับ
ครับครับครับโดนหนามย่องหนามบ่งนะครับคือเล่นข่าวกับเรามากเขาไปโดนข่าวกับตัวเองอ่ะนะครับ
ครับ อืม ครับ
อืม
ครับผม
อืมอืมอืมนะ
แล้วอาจารย์เห็นวันก่อนมีสื่อใหญ่เขาวิพากษ์อาจารย์บอกเลยนี่เป็นคนการเมืองแล้วเนี่ยตกลงจะไปเป็นคนการเมืองเลยไหมหรือยังกลับไปเป็นอาจารย์
อืม
ไม่ สอนหนังสือเหมือนเดิมคือไอ้งี้นะผมพูดเรื่องนี้นะแฟร์ผมไม่ได้แคร์ว่าเขาเป็นคนการเมืองแน่นอนการโพสต์มันมีส่วนได้ส่วนเสียแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นไงผมมองว่าความไม่ปกติของตัวเลขของการกระทำ
ครับ
ถ้ามันจริงก็ต้องรีบออกมาถูกไหมฮะแล้วคนก็เชื่อว่ามันไม่ใช่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งมันควรจะมีในความที่ประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสารมันมีมากกว่านั้นผมไม่จำเป็นต้องไป
อืม อืม ครับ
save อะไรหรอกครับแล้วก็ต้องบอกนะว่า
อืม
คือภูมิใจไทยไม่ได้ให้อะไรผมแค่เขามาเห็น
อืม
อืม
ชอบ รัฐบาลพรรคภูมิใจเห็นชอบการแต่งตั้งผมพลเอกณัฐพลเนี่ยท่านเป็น สมาชิกรทสช.รทสช.ก็ถูกผมวิพากษ์วิจารณ์นะถ้าคุณก็รู้ดีอัดหนักๆเนี่ย
อืม อืม
อืม
ผมไม่มีเกี่ยวที่ต้องเป็นบุญคุณหรือค้างอะไรนะครับดัง
อืมอืม
อืม
นั้นผมก็น้อมรับการวิพากษ์วิจารณ์ความสะเพร่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมมองอธิบายถึงความไม่ปกติ
ครับ อืม
นะครับ มีเราเทาจริงเราเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาจากว่าสังคมคาดหวังเขาไม่ใช่เหรอว่าคุณจะต้องมีมาตรฐานสูงกว่าพรรคการเมืองอื่น
อืมอืม
อืมอืม
คุณกลายเป็น untouchable แต่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ผมเฮ้ยนักวิชาการก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ต่อให้ดำรงตำแหน่ง
อืมอืม
อืมอืม
อืมอืมอืม
อ้าว
อื่นๆที่
เอ๊ะ
ไป
จากสถานะเดิมเนี่ยผมก็ต้องมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมถูกไหมฮะถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
อืม
ครับ
ใช่ครับนะฮะเอ๊ะพูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์ผมเห็นอาจารย์พูดวันก่อนเนี่ยเรื่องกกต เออนะที่บอกว่าเวลาหลังผลการเลือกตั้งไปเนี่ยนะแจกใบดงใบแดงเนี่ยต้อง
ครับ
เสียเงินค่าจัดการเลือกตั้งนี่บอกกกตไม่เคยได้เงินคืนสักบาทเลยเหรออาจารย์
ถูกต้องฮะไม่มีหลักฐานเลยนะว่าสักเคสเดียวเนี่ย
เออ
นะครับคือเบี้ยวฟรีอะนะครับนะฮะเหมือนไปนั่นแหละคือนั่นก็คือผมก็เลยว่านะตั้งแต่กี่ยุคกี่สมัยโทษนะนู้นผมไม่อยากจะพูดอะแถวที่ซ่อมแถวเขตดอนเมืองหรือแถวหลักสี่หรือใครต่อใครเคสหลายคนหรือไปชำระหนี้อะไรที่กกต.ต้องจ่ายหนี้เขาอะที่เชียงใหม่
นั่นน่ะสิเนาะ เออเออ เบี้ยฟรี อืม เออเออ เออ ครับ
อืม
อะนะครับ
อืม
อืม
จ่ายหรือยัง30 ล้านอะอะไรเงี้ยนะฮะไม่มีเลยไม่มีทั้งจ่ายไม่มีทั้งรับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับหรือทวงหนี้อะไรทั้งสิ้นเนี่ยมันก็เห็นกันอย่างเงี้ยครับผมก็เนี่ยแฟร์นะฮะตรงไปตรงมาผมก็คิดว่าสังคมเราเนี่ยไม่ว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องช่วยกันมอนิเตอร์กันอะไรความที่ไม่
อืม อืม ครับ อืมอืม
อืม
ครับครับนะ
ปกติความไม่ถูกต้องเนี่ยก็ช่วยมาเขย่ามาช่วยกันแฉนะฮะคือถ้าผมสมรู้ร่วมคิดเนี่ยผมปล่อย48ชั่วโมงสุดท้ายไม่ดีกว่าเหรอถูกไหมฮะนี่ปล่อยออกมาให้รู้ล่วงหน้าถูกไหมฮะอันนี้คือแฟร์นะ
อืมนะ นั่นน่ะสิเนาะ อืม อืม
คนจะได้ไปถามฝ่ายการเมืองตกลงใครโกหกถ้าผมโกหกคนเดียวก็แล้วไปนะครับหมายความว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นการเมืองหรืออาจารย์ไม่รู้จริงผมก็น้อมรับแต่ว่าได้ยินมาก็ต้องพูดอย่างนั้น
ครับ อืม
นะฮะจะเก็บเงียบผมก็มันก็แปลก
ครับ นะเอ๊ะตอนที่ผมติดตามนี่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยคืนเงินกันนะ
ๆถูกครับถูกครับ
ครับ
ฮะไม่คืนนะฮะไม่ค่อยคืนนะไม่คืนเลยครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องช่วยทวง
นะครับ ไม่คืนเลยครับ นะฮะโอ้ความหมายต่างกันเยอะเลย
นะฮะ